เออ ให้ ให้เจ้าจับมันมันจับสั้นสั้นให้เจ้าตั้งเที่ยงเที่ยงละเด้ออาย คอยเอ้ย ขันเจ้าจับบ่มันสิพาขันตกแตกคอยสินำพามัน ให้ข้อเจ้าขาดกระเด็นละเด้ออาย คอยเอ้ย โอ้เจียวมันเบิ่งกันนะหมอลำหยังนี่ลุ่มลาวัน กับหมอแค้นสุพรรณ มันคือลำได้ลำดีแท้เจียวไปลำให้เทวบุตรเทวดาทั้งสวรรค์สั้นฟ้าฟังมันกันนะ เอาไปลำให้แม่เหลี่ยมฟังมันกันนะ พวกนางฟังอยู่ทั้งใต้กะเสียงถามสวดสวดว่าโอ้ยเป็นน้ำหยังน้อเจ้าอ้ายให้ไปถ่ายลำหลวง คอยไปถามเบิดแล้วแขนล้อแขนล้อจังว่าแขนล้อไทยทั้งพ่อบ่รอคน สังมาเป็นยุ่งยงคือเครือพักกูดสังมามืดแตกด้านคือฟ้าจะบองเอ้ยแท้น้ออาย คอยเอ้ย โอ้ยคิดของต้องบ่ไหนเนาะพ่อหมอเอ้ยบอกมากกะสิอ่อนสิย่อมดอกว่าทีละ
โอ้ยสิวันสิยอมดอกผิดหมองใดเนาะพ่อหมอเอ้ยบัด
ผีให้กับบอกข้า ผีหน้ากับบอกของ ผีน้องกับเงินก่อน หลานเจ้าภาพเป็นใจดีหลานรุ่นแรก ขอบคุณเด้อพอเด้อ เออหลานยาที่บอก ซื้ออย่างนี่ป้าอย่างนี่ซื้อว่าจังไหนมาใจดีแท้ หลานยาเหลี่ยมนี่ล่ะหลานน้องเลยพอนะ ผีให้กับบ่ค่าผีหน้ากับบ่คอนผีน้องกับบ่เกี่ยวอย่างน้ำผีผีน้องซุ้มเจ้าก็คองกันแล้วเด้ออายคอย ลูกพ่อใหญ่สุพรรณนี่เป็นจังไง มันมีบอลของบอลค่าเดี๋ยวนะ
มันมีมองของมองข้ามองได้มันก็เป็นโลนๆเหมือนส่วนสุยาง
มีมีมี ของของค่าค่า ตันเหนียงตันเหนียงตันเหนียง
ตันมองใดน้อยพ่อหมอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตันบอลบวกทองลอง เฟื่อยน้ำคลองบอนงาไม่บอนยองเจ้าปันคู่ใส่ตอนตันทางบอนสิเที่ยวละเด้ออาย คอยเอ้ย แม่นผู้ใดเนี่ยมาปั่นคู่ตันบองบองเหนียงบองพ่อเคยทองเคยเที่ยว เฟ้ยหนังข้องายะอยู่ในชุติฐานบอกว่าถึง มันผิดมันของมันต้องมันฆ่าลงแล้วมัน บองสำคัญผิดใจพลอยดีเนี่ยชุบพากันหูจักว่า
มองใดเนาะพ่อหมอว่าคันหูจักสิค่อยแก้เอาเด้เนาะ เนาะโอ้ยแห่งสั่นแห่งบัดนี้ตายตาย
บอกหมอลำลุงแล้ววันกับหมอแค้นสุพรรณ เอากันไปฟัดใส่หมองกูอยู่สามเทือนี่สูเจอได้บ่
ปาด
สูสีวันสีย่อมบ่
โอ้ยบ่อ่อนดอกมีแต่เสียไปสี่ซะอีกละ
โอ้สัมพ่อตายแหกง่ายหนีหมดเลย โอ้อนุญาตบาทคำอันนี้ไม่ล่ำแต่แต่เข้าสมัยเก่าปัวพ้นจนฮอดปัจจุบันนี้เลิกล่ำนั่นแล้วแต่ก็มีบางบ้านหลงเหลือยังอยู่บ่ให้หมู่พี่น้องฟังไม่ชื่อเอาถึงฤดูแจกเขาเดือนสี่เดือนสามเดือนสิบสองแล้วก็ตามแล้วก็ทิ้นดอกพาพวกหมอลำนี่น่าอย่างเที่ยวหาลำแต่สมัยเท่าคำเท่าลมเท่าซอยจักมาดาหรือปล่อยหรือปล่อยเท่งหานเวทีปวดสะก้อยสมัยเท่าเขา บาทนี้ครับคุณแม่ตกมาว่าสมัยพ่อใหญ่หลงลำใส่แม่ใหญ่สอยเล่นบักเสียงของทางใน คู่ค่ายว่าแข็งของทั้งในเสียตนห่านแลนหนี ให้คอยเป็นพ่อใหญ่หลงเจ้าเป็นแม่ใหญ่สอยได้อบัดนี้เด้อฟังเสียงพ่อใหญ่หลงลำใส่แม่ใหญ่สอยแล้วพันมา <coughs> สอยเอ้ยสอยสอยเอ้ยสอยระวังไม่ดีดีสอยเอ้ยสอยระวังให้ดีดีให้เจ้ารักสามีเจ้าไว้เด้อสอยลำกับคอยลำกับข่อยนิ่งบ่มีซาไว้สำหรับรักษาถ้ากันถ้าแก่ให้จะคำเบิ่งแน่จะคำเบิ่งแน่ของอยู่ทางในว่าแม่นมันหายไปแล้วละบ่เท่าซอย ลดเสียงแค้นกันหน่อยนะผู้ใดเตย ท่านไม่ใช่สอยกับบ่คอยบ่อย่างบ่กลัวมา สอยนี่ก็คิดอยากหัวละอยู่ในแขวโคกซ้ำบอกลงหัวโปกสีมาเสียงของกูมันสิอยากยังบูเอิ้นขึ้นนี่ก็ได้ เกิดเถียงกันยังไงกูเก่งมึงดีพวกคนฟังนี่กะตีขากันทั้งลุมจักผู้เฒ่าจักผู้หนุ่มไทยไผไทยมันพวกหมอลำเถียงกันละจ้อนสินจ้อนพาไม่ใช่สอยตบหน้าพอใช่หลงสามที่ตบสามที่ อาวุธพ่อใหญ่หลงก็แข็งเจ๋ ไม่ใช่สอยตบหน้าพ่อใหญ่หลงสามที่ พ่อใหญ่หลงแล้วปฏิเออแม่ใหญ่หลงแล้วปฏิเออแม่ใหญ่สอยแล้วปฏิพ่อใหญ่หลงปากเลือดพ่อใหญ่หลงก็เลยเครียดบาบอเหมาะสมก็เลยติ่มกำนุ่มแม่ใหญ่สอยสามเทีย โอ้ยก่อนจะมาจะเกิดท่านสมัยนั้นแต่เครียดกันเต้นทำนุ่งกันเลยทั้งห่างนั่นแม่นสมัยพ่อใหญ่หลงล่ำใส่ไม่ใหญ่สอยคุณแม่เอ้ยญาติอยู่ดอกสีหาฟังได้ก็สมบูคอยญาติอยู่ศรัทธาเพิ่นเรียกมาลำมาทำข้าวทำมันนั่นแม่นสมัยยางออกเที่ยวหาลำต่อมาจากเท่าหำเท่าหลงเท่าซอยปฏิพรนายกเอ้ยผัดแม่นพ่อใหญ่น้อยลำอัศจรรย์แต่งดอกไม้ใส่ขันถูกเทียนมาโคเล่าลำบ่มีหมู่ลำอยู่คนเดียวพ่อใหญ่น้อยบานเสียวเราทำนายข้างนาย่ำเราลำเบียงผ่าถือของน้อยถี่พอคนฟังนี่ก็มีศรัทธามาปอน ฮะ ก่อนพ่อใหญ่น้อยสีเสียงสีไทยเล่าลันของสะบันยับมาใกล้ๆให้เป็นของให้ในหม้อแค้น เอาจังสี่ซะ ลุงละมันเป็นของซะละเออของสามจุ่มเออให้หมอแค้นเป็นของตีค้อนโอ้ค้อนตีค้อนเด้อบัดนี้เด้อโอ้ ค้อนจะได้มาขึ้นใหญ่แต่จุ่มสองจุ่มทั้งเทิงนี่เป็นตาอ่อนซ่อนหลายแต่ว่าจุ่มไต่ห้ามตี
แต่ว่า
มันเป็นหยัง
เบิ่งดีๆจุ่มไต่มันแตกแล้ว
ตีมองมันแตกเลย
เอาลองเบิ่งซะก่อน
เอาลองมึงก่อนแตกแล้วแห้งดังดี
โอ้ค้อนจังได้มาสั่นแต่บัดนี้มันสิดังบ่ โอ้ เอาจะว่าเคยลูกค้อนถึงกับลูกค้อนดังนี่ก็
ยัง ที่
สีโศกดีนี่ มอง หัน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  คือดังดีแต่จุ่มไต่ ลำจังสี บ่ให้ลูกไปเสีย ลำจังสีบ่ให้เมียไปห่างวังกันถิ่มปล่อย ลำจังสี ให้เมืองบางเจ้าหงเฮือนทรมานเอ่ย มองหัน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  ต่อไปนี้ อิวกะสิได้หอยฟ้ากาลาได้กะสิขึ้นเมื่อถึงคำคือ เสียผ้าผืนละเจ็ดแปดร้อยพ่อได้ตุ้มตั้งแต่โมงทรมานเลย มอง หัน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  ต่อไปนี้ ยนขี่กะสิสูนผู้มีบุญกะสิขึ้นเมื่อถึงเงินหมูโลกเข้าอยู่บ่ได้พอโจรให้เพิ่นแย่งสิ่งทรมานเอ่ย ต่อไปแล้ว
เอาของจะได้เอาค้อนจะได้มาสวดลวดเด้อ
มันก็ยามแต่ว่า
ค้อนสวดลวดเนาะ
เออมันท่านได้หอดบอนตีเออต่อไปนี่ ดงพญาเย็นกะสิไก่เป็นบ้าน ดงหงล้านกะสิไข่เป็นทง ผู้เขาองสิไข่เป็นยอดแก้วให้คนใบอยู่บ่เศร้า ทรมานเลย มองหัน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  อันนี้มันฉีดมาแล้วได้ล่ะลุงละวันสมัยใหม่สมัยใหม่
อืม
สมัยคนกินกันมันไหวใจดื้อไผก็ถือศีลมันเสมอกันบ่ย่านย้อนแต่เสียงค้อนเสียงของกระดังบ่คือกันเสียงของยาวสมัยก่อนตีขึ้นดังมาปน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 กุ้งปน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 คบปนกุ้งกินข้าวเหนียวทั้งจกทั้งจำกินปนกุ้งทั้งเผ็ดทั้งเค็มตักเต็มเต็มซองถ้วยพูนพูนของตูนตูนก็มาทับ ตีฉาบใส่พร้อมแต่ว่าเสียงกลองเงาสมัยใหม่สมัยคนกินกันว่าดังจังสั้น
เป็นจังได
ตีขึ้นดังบ่ขึ้น ครึ่ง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 หนึ่ง ครึ่งครึ่งครึ่งหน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 ึ่งบัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งบัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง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  พอถ้ายกว่าว้ายมันคือดังบ่มวนแต่ละเอาสาบมาตีใส่พะนะ
เออผมก็ว่าจังซั่นล่ะมาตีใส่กันบ่รู้มันสิม่วนบ่
ฮะฉาบมันต้องมีสองอันเด้อ
เออเออมีสองอัน เรื่องอะไร
เอาเป็นสิ่งก็ได้เจ้าเคยตีสิ่งบ่
บ่ ผมบ่เคยจักเที่ย เฮ็ดจังได
แบ่ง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 ไว้ มันก็มีจังหวะตีจังหวะงุ่มเนาะ
อันแบ่งไว้ไปทางอื่นก็ได้เด้อ
แบ่ง แบ่ง แบ่งแบ่งแบ่งไว้ แบ่งแบ่งแบ่งไว้เงินแพ้ได้ของวัดของว่าสื่อสุราลาบงัวเครื่องหนึ่งบัดเครื่องหนึ่งเอามาขันเครื่องหนึ่งอีกเครื่องหนึ่งกับแก้มชนล่าขันแบ่งออกมาเงินนอแพ้ได้แบ่งออกไปของวัดของว่าสื่อสุราลาบงัวเครื่องหนึ่งกินจนยิ่งของวัดของว่าขันแบ่งออกมาเงินนอแพ้ได้แบ่งออกไปของวัดของว่าสื่อสุราลาบงัวเครื่องหนึ่งกินจนยิ่งของวัดของว่าขันแบ่งออกมาเงินนอแพ้ได้ แบ่งแบ่งแบ่งไว้ แบ่งแบ่งแบ่งไว้ ว่ามันต่างแต่เสียงกลองเงากลองเพี้ยนก็ต่างหลายยุคใหม่สมัยใหม่
เอามาเป็นจังไดก็ติดต่างเถอะเนาะ
โอ้ยมันยุคเขายากมากแพง
อืม
สมัยก่อนบ่อึดบ่อยากแน่อยู่แนวกินพระสงฆ์องค์กระเจ้าโอ้ยอุดมสมบูรณ์แกนวัดแกนว่า
อืมอืม
ไม่ออกไม่สนกระเต็มวัดเต็มว่าแต่ว่าสมัยนี้ยกเป้ายกฟันไม่ออกกับเป้าคือกัน
เป้าไปใส่เป้าเฮ็ดหยัง
เป้าน้ำลูกน้ำหลาน สมัยก่อนของเพี้ยนตีขึ้นดังว่าต้ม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 ไก่ไก่ไก่ต้มปลาคอใหญ่ใหญ่ต้มเปื่อยเปื่อยเปื่อยสมัยนี้ว่าดังจังซั่น
โอ้ก็หิวข้าว
เสียงละครั้งได้ยินเสียงของเพี้ยนจังซั่นตีขึ้นก็ว่าแมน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  สมัยนี้ของเพี้ยนตีขึ้นดังบ่ปน
โอ้
ปน ปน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  เสียงระฆังดังว่าเจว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 ปูนเจวปูนเจว เข้ากระแสบอกกระแสหลวงปู่อยู่บ่ได้โบกมือบายบายว่า
ว่าจังไหน
หากมีเวลาไปเยี่ยมอาตมาบ้างเด้อโยมเด้อ หากมีเวลาไปเยี่ยมอาตมาบ้างเด้อโยมเด้อ
อาตมาวัดใดเนาะนี่เนาะ
อย่าให้คอยเกิดนับที่กุฏิหลังใหม่
มองใดเนาะ
ผู้กระแตบ่ละ
ที่
ไปวาดเอาขีดทานไฟเขียนไว้ข้างทำ
เอ๊ะเขียนมาจังไหน
บวชไปแมซี่ได้เขียนก่อนนะแมซี่กวาดตาก อยู่ปากทำ
ปุ้ยเมซี่เป็นผู้เห็นก็เลยติ
แมซี่เขียนก่อน
เขียนมาจังไหน
เออ บวชชีพ่อหนีรักตน
เมซี่ก็ได้
ไปอยู่น้ำกันสององค์ บวชชีพ่อหนีรัก
หลวงปู่หลวงพ่อตอบเลย
หลวงพี่บิณฑบาตกมาเลยเขียนต่อ
ตอบเมซี่เลย
อกหักเพราะรักชี หลวงพ่อใหญ่พ่อใหญ่หลวงพ่อใหญ่ไพบุญมาพ่อก็เลยเขียนต่ออีกว่า
เอา เออเขียนมาจังไหน
บวชมาหลายปีเพราะรักชีคนเดียว เน่หน่อยได้ป่ะ
มีหอดเล่นหน่อย ว่างไหน
เน่หน่อยเต็มมาพ่อก็เลยเขียนต่อจากหลวงพ่อว่า
เล่นหน่อยเต็มว่าจังไหน ไม่เป็นจังไรเลย
ชี หีเขียวอย่ามาเขียนอีกนะ พอเราไปที่หีเขียว
จังไรเนาะเลี้ยงหน่อยผู้นี้เนาะ
นิมนต์ขนาดน้อยเลยมา